พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน Cookie Land Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง RPG Mobile Club by Tw อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีน้องๆขอมานะครับให้แนะนำตำแหน่ง CM ที่เป็นตัวไอคอนหรือเป็นตัวตำนานนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะฝากพี่ๆน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อให้ผู้ติดตามครบ 2,000 ผู้ติดตามครับถ้าเกิดว่าช่องเรามีผู้ติดตามครบแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาแจกเสื้อนักฟุตบอลเกรด player กันอีกครั้งนึงครับ พี่ๆน้องที่เป็นผู้โชคดีสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรตามใจชอบเลยนะครับนะส่วนกติกาเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบทีหลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราพาไปดูตำแหน่ง CM นะครับที่ผมจะเอามาแนะนำนะครับก็ ทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันทุกคนนะครับทุกตัวกันด้วยนะครับ จริงๆแล้วตำแหน่ง CM นะครับเท่าที่ มีเข้ามาเพิ่มก็จะเป็นแบ็คแฮมนะครับ OVR 90 นะครับที่เป็นตัวล่าสุดกิจล่าสุดนะครับ ที่เข้ามาถ้า นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นตัว ที่เป็นตัวปัจจุบันนะครับที่ยัง ไม่มีตัวไอคอนนะครับนะ อ่ะตัวแรกนะครับที่ผมจะเอามาแนะนำครับมากิซิโอนะครับนะตำแหน่ง CM OVR 87 ครับผมนะ ฝีเท้า 82 ครับเท้า 54 นะครับเท้า 54 การเล่นความเร็วครับ 83 ความเร็วในการวิ่ง 81 ครับพลังงานอยู่ที่ 4 ดาวครึ่งท่า skill move 4 ดาวเช่นกันนะครับนะ ตัวนี้ก็เล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุกนะครับนะบอกเลยว่า work rate ดีมากครับสูงๆครับ ท่า skill ของเขาเป็นตวัดชิ่งด้วยส้นครับคุณสมบัติก็เหนือชั้นส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลเล่นเพื่อทีมนะครับตัวนี้ก็ น่าใช้มากๆเลยนะครับนะสำหรับคนที่งบประมาณไม่เกิน 7M ก็แล้วกันนะ ตอนนี้พวกตัวตำนานคนเริ่มหันมาเล่นนะครับเยอะมากนะทำให้ราคานักเตะหลายๆตัวครับราคาเริ่มดันสูงขึ้นนะครับนะ ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนนะครับตำแหน่ง CM เนี่ย ขอแนะนำว่า รอจังหวะที่ รอกิจใหม่เข้านะครับนะเพราะว่าคนจะกลับมา เทขายกันอีกครั้งนึงครับ ตัวที่2ครับผมแนะนำเป็นแบ็คแฮมครับ OVR 87 ครับตัวนี้ถ้าเกิดว่า ใครที่แลกเปลี่ยนมาก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับนะสามารถใช้ตัวนั้นได้นะครับถึงแม้ว่า OVR มันอาจจะไม่ได้สูงเพราะว่า บางทีในหน้าแลกเปลี่ยนครับเราอาจจะไม่ได้แลกเปลี่ยนครบทุกตัวนะครับ ก็ สามารถใช้ได้นะครับจะไม่ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับนะแต่ว่าก็มันก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้แลกเปลี่ยนนะครับนะอ่ะ OVR 87 ครับเท้า 53 ฝีเท้าอยู่ที่ 77 ครับผมนะ การเล่นความเร็ว 76 ความเร็วในการวิ่ง 79 ครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill move 3 ดาวครับ แบ็คแฮมนะครับนะจะถนัดในเรื่องการส่งบอลครับดีมากเลยนะครับนะ การทำประตูก็ถือว่าโอเคนะครับ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ work rate เป็นกลางๆครับ แล้วก็ท่า skill ของเขาเป็นรูเล็ตครับ คุณสมบัติครับให้มาเยอะมากเลยนะครับ พยายามเตะลูกของสนามก่อนยิงปั่นโค้งส่งลูกไกลยิงประตูทางที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยนะครับนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเปิดบอลดีมากนะครับนะสำหรับแบ็คแฮม ตัวต่อไปนะครับเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับนะ OVR 60 เอ้ย88 นะครับ ขอไปครับผมอ่ะ OVR 88 ครับผมฝีเท้า 66 ครับ เท้า 54 ครับ จริงๆ ภาคนี้นะครับ ฝีเท้า ไม่ดีแต่ว่า ความเร็วไม่ได้ดูต่างกันเยอะเลยนะครับนะ กับไอ้พวกที่แบบว่าตีบวกแล้ว ฝึกเพิ่มนะครับ ค่าพลังหรือความเร็ว100เงี้ย100กว่า มันก็ไม่ได้ดูว่ามันจะเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับนะ บอกเลยว่าภาคนี้ทำมาได้ ถ้าพูดถึงเรื่องสมดุลนะครับ ผมว่าสมดุลยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ ก็เลยแนะนำนะครับเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ตัวนี้ถ้าใครชอบนะครับผมนะ การเล่นความเร็ว 68 ความเร็วในการวิ่ง 65 ครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill move 3 ดาวนะครับนะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่ามีการทำประตูที่ดี การส่งบอลก็ดีนะครับ การเลี้ยงบอลก็ดีนะครับนะ อ่ะ work rate เป็นกลางๆครับ แล้วก็ท่า skill ของเขาเป็นรูเล็ตแล้วก็คุณสมบัติก็ฟรีคิกทรงพลัง ส่งลูกไกลยิงประตูจากไกลเล่นเพื่อทีมนะครับ ตัวต่อไปนะครับวีเอล่าตัวนี้บอกเลยว่า บุก โหดเกมรับก็โหดเหมือนกันนะครับวีเอล่าเนี่ย เท้าเป็น 53 นะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 85 ครับ เร็วมากๆเลยนะครับ ดีด้วยนะ OVR 88 ครับ การเล่นความเร็วครับ 87 ความเร็วในการวิ่ง 84 ครับ พลังงาน 5 ดาวเต็ม ท่า skill move 3 ดาวนะครับ ตัวนี้การทำประตูอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเล่นจริงๆ บอกเลยว่าการทำประตูดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Manager นะครับ หรือจะเป็น Head to Head นะครับ ถ้าเป็น VHA ก็เกมรับแน่น ๆ นะครับนะ การส่งบอลก็ถือว่าโอเคนะครับ การเลี้ยงลูกก็พอใช้ได้นะครับนะ การตั้งรับก็โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ การตั้งรับดีมากนะครับ work rate เป็นกลางสูงนะครับ จะถนัดตั้งรับนะครับนะ แต่ถ้าเล่นจริง ๆ ก็บุกก็ดีรับก็ดีนะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็นรูเล็ตแล้วก็คุณสมบัติครับโหม่งลูกทรงพลังนะครับนะสำหรับวีเอล่า ตัวต่อไปนะครับนะเซดอฟนะครับนะ OVR 88 นะครับ ฝีเท้า 82 ครับ เท้า 54 นะครับนะ การเล่นความเร็ว 81 ความเร็วในการวิ่ง 83 ครับ พลังงาน 5 ดาวเต็มนะครับ ถ้า skill move 4 ดาวนะครับ ตัวนี้ก็ มีการทำประตูที่ดี การส่งบอลก็ดีนะครับ การเลี้ยงบอลก็ดีนะครับนะ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็นเปลี่ยนเลน แล้วก็คุณสมบัติครับยิงประตูจากที่ไกลนะครับนะ เซดอฟนะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เล็กตัวเล็กนะครับแล้วก็ออกพลิ้วๆหน่อยนะครับนะ เนี่ยตัวเขาค่อนข้างเล็กนะครับนะแต่ ภาคนี้บอกเลยว่าตัวเล็กเบียดได้นะครับนะเบียดได้หมดนะครับนะ ตัวต่อไปนะครับเป็นชวายสไตรเกอร์นะครับ OVR 89 นะครับนะ ฝีเท้า 68 ครับเท้า 53 นะครับเท้า 53 การเล่นความเร็ว 65 ครับความเร็วในการวิ่งก็ 71 ครับพลังงาน 5 ดาวเต็มท่า skill move 3 ดาวนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เรื่องการยิงการทำประตูก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับการส่งบอลก็ถือว่าพอใช้ได้การเลี้ยงบอลก็ถือว่าโอเคการตั้งรับก็โอเคนะครับนะ work rate เป็นสูงสูงครับ ถ้า skill ของเขาเป็น roulette นะครับแล้วก็คุณสมบัติส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker เล่นเพื่อทีมนะครับ ตัวต่อไปนะครับนะ พอสโครนะครับตัวนี้ OVR 89 นะครับ เท้า 53 ครับฝีเท้า 71 นะครับนะ การเล่นความเร็ว 73 ความเร็วในการวิ่ง 70 ครับพลังงาน 5 ดาวเต็มท่า skill move 3 ดาวนะครับการทำประตูโอเคการส่งบอลก็ถือว่าดียอดเยี่ยมเลยนะครับนะ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ work rate เป็นสูงกลางครับถ้า skill ของเขาเป็น roulette นะครับแล้วก็คุณสมบัติครับเน้น tackle ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker เล่นเพื่อทีมนะครับ OVR 89 นะครับนะตัวต่อไปนะครับเป็นเจอราร์ดนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมี ตัวข้ามภาคมานะครับไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับนะสามารถใช้ตัวข้ามภาคได้ ยาวๆได้เลยนะครับนะ สามารถใช้ตัวข้ามภาคยาวๆได้เลยนะครับ OVR 89 สำหรับเจอราร์ดสไตล์การเล่นก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ดูแตกต่างอะไรกันมากนะครับนะอ่ะตัวนี้ผมจะข้ามไปก็แล้วกันนะครับสำหรับเจอราร์ดต่อไปนะครับเป็นบัลลักนะครับ OVR 89 ครับเท้า 54 ฝีเท้า 77 นะครับ การเล่นความเร็ว 77 ครับความเร็วในการวิ่ง 78 ครับพลังงานอยู่ที่ 5 ดาวเต็มท่า skill move 4 ดาวนะครับนะตัวนี้ก็ โหด โหดมากนะครับนะสำหรับบัลลักนี่ถ้าใครตีบวก OVR 90 91 เนี่ยบอกเลยว่า โหดมากๆเลยนะครับนะการทำประตูก็ดีนะครับการส่งบอลก็ดีนะครับการควบคุมบอลก็ดีการตั้งรับก็ถือว่าโอเคนะครับ work rate เป็นกลางสูงครับจะออกแนวเหมือนวีล่าเลยนะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็น roulette นะครับแล้วก็คุณสมบัติครับฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็โหม่งลูกทรงพลังนะครับนะตัวนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับนะ เนี่ย ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็ กะ ระยะ เวลาการซื้อให้ดีนะครับนะรอ ในช่วง กิจกรรมอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับคนชอบเทขายนะครับนะตอนนี้คนกลับมาซื้อนะครับเพราะว่าตัวใหม่ๆเข้ามาบางคนใช้แล้วก็อาจจะไม่ชอบนะครับคนก็ ขายแล้วก็กลับมาซื้อกลับคืนมันทำให้ราคามันไม่เสถียรนะครับนะขึ้นขึ้นลงลงนะครับนะ ตัวต่อไปนะเป็นชาบี้นะครับชาบี้ OVR 90 นะครับนะเท้า 53 ฝีเท้าที่ 77 นะครับ การเล่นความเร็ว 78 ความเร็วในการวิ่ง 76 ครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill move 4 ดาวนะครับ ชาบี้ก็ การทำประตูก็ถือว่าโอเคนะครับ การส่งบอลถือว่าดีมาก การเลี้ยงบอลก็ดีมากเลยนะครับ การตั้งรับไม่เท่าไหร่นะครับ work rate เป็นกลางๆครับ แล้วก็ท่า skill ของเขาเป็นรูเล็ตนะครับ คุณสมบัติก็ playmaker ยิงไซก้อยเล่นเพื่อทีมนะครับนะสำหรับชาบี้ ตัวต่อไปก็เป็นเปียโรนะครับนะ OVR 90 เช่นกันนะครับ เท้า 54 ครับ ฝีเท้า 75 ครับผม การเล่นความเร็ว 76 ความเร็วในการวิ่ง 74 ครับ พลังงานอยู่ที่ 4 ดาวครึ่งท่า skill move 5 ดาวเต็มเลยนะครับ การทำประตูก็ถือว่า ทั่วๆไปนะครับ พอๆกับตัวอื่นที่ผ่านมาเลยนะครับนะการส่งบอลก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าดีนะครับ การตั้งรับไม่เท่าไหร่นะครับนะ work rate เป็นกลางๆครับ ถ้า skill ของเขาเป็นเปลี่ยนเลนนะครับ คุณสมบัติเหนือชั้น ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นเดวิดเบ็คแฮมนะครับ OVR 90 นะครับ เป็นตัวที่มึงครึ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับนะ อ่ะ เท้า 53 ครับ ฝีเท้า 78 ครับผม ความเร็วในการวิ่งครับ 77 การเล่นความเร็ว 77 นะครับ ความเร็วในการวิ่ง 80 ครับผม พลังงาน 4 ดาวครึ่งครับ ถ้า skill move 3 ดาวนะครับ ก็ เบ็คแฮมน่ะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูการส่งบอลการเลี้ยงบอลนะถือว่าโอเคนะครับนะ work rate ก็เหมือนเดิมครับ กลางๆ แล้วก็ท่า skill ของเขาเป็นชิ่งด้วยส้นแนวข้างครับ คุณสมบัติให้มาเยอะมากเลยครับ พยายามเตะลูกของสนามก่อนแล้วก็ยิงปั่นโค้ง ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงเซกก้อยนะครับนะ อ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ใครที่มีอยู่ในทีมนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนครับ ผมคิดว่าตัวนี้ราคาอาจจะสูง ถึง 30M ได้ อาจจะไม่ถึงเท่ากุลุตกุลิตนะครับผมแต่ผมคิดว่านะน่าจะประมาณสัก 25 บวกได้นะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ ตัวต่อไปนะครับโอ้โหมหาตำนานของเรานะครับ ตั้งแต่ภาคที่แล้วมาภาคนี้ ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องเหมือนเดิมครับรุดกุลิตนะครับ OVR 90 ครับผม ฝีเท้า 88 ครับ เท้าซ้าย 5 ขวา 5 กันเลยทีเดียวนะครับ การเล่นความเร็ว 87 ครับ ความเร็วในการวิ่ง 89 ครับ พลังงานอยู่ที่ 5 ดาวเต็มท่า skill move 4 ดาวนะครับนะ ตัวนี้ก็ครบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง การส่งบอล การเลี้ยงบอล การตั้งรับก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับ work rate จะเป็นสูงกลางครับ ท่า skill ของเขาเป็นเปลี่ยนเลน แล้วก็คุณสมบัติครับ ร่างกายแข็งแกร่ง แล้วก็เลี้ยงเร็ว playmaker โหม่งลูกทรงพลังนะครับนะ อ่ะ ก็นี่ก็จะเป็นตำแหน่ง CM นะครับที่ผมเอามาแนะนำครับสำหรับสายตำนานสายไอคอนครับ ใครที่ชอบครับสามารถจัดได้เลยนะครับ ตอนแรกนะครับผมคิดว่าผมจะจัดรุดกุลิตนะครับนะแต่ว่า เนื่องจาก นักเตะในทีม ตอนนี้ที่กำลังดองไว้ก็จะเป็นแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ด อัลมิรอนนะครับแล้วก็ ซาลิบานะครับที่กล่าวว่ารอให้ราคาขึ้นนะมันก็ ราคาผันผวนไม่แน่นอนนะครับนะราคาผันผวนไม่แน่นอนเพราะว่าบางคนก็เทขายนะครับนะบางคนก็เทขายบางคนก็ เก็บมันก็เลยดูไม่ค่อยจะแน่นอนสักเท่าไหร่นะ ก็ที่แน่ๆนะครับผมคิดว่า นักเตะเหล่านี้อาจจะ เข้ารอบนะครับนะเข้ารอบต่อไปถ้าเกิดว่าเข้ารอบต่อไป OVR ของเขาก็จะ ขยับขึ้น1 OVR นะครับนะ ตามเงื่อนไขของแต่ละนักเตะนะครับนะก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับตำแหน่งนักเตะก็ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมก็พยายามตอบพยายามให้ความรู้ ให้กับพี่ๆน้องทุกคนนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะอาจจะไม่รู้นะครับนะ ต่อไปนะครับก็ผมมี เทคนิคมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการตีบวกนะครับการตีบวกนะ ใครที่จะ ตีบวกเป็น เม็ดม่วงหรือ เม็ดแดง เม็ดส้ม ช่วง ของเม็ดแดงเม็ดม่วงเม็ดแดงเม็ดส้มอ่ะมันจะตีบวกยากนะครับผมแนะนำให้ฝึกก่อนนะครับสมมุติว่า โฟฟาน่า ผมต้องการที่จะตีบวกเป็นเม็ดแดงนะครับนะแล้วผมไปซื้อตัวมาตีบวก โอกาสของเขาอ่ะประมาณสัก 50% อ่ะสมมุติว่า 50% เนี่ยคือ คุณอาจจะตีบวกสำเร็จหรือคุณจะตีบวกไม่สำเร็จครับผมแนะนำว่า ตัวที่คุณไปซื้อมาตีบวกอย่างโฟฟาน่าเนี่ยให้คุณฝึกให้ได้สัก5นะครับนะฝึกได้สัก5แล้วคุณก็เอามาตีบวก จริงๆผมลองทำหลายครั้งมากครับมันได้ผลนะครับนะดีกว่าว่าคุณเอามาฝึกเลย มันอาจจะมีโอกาส 50% นะครับแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะครับมันล้มเหลวอันนี้ผมลองหลายครั้งมากนะหลายตัวด้วยนะครับนะ ผมรู้สึกว่ามันได้ผลมากเลยนะครับคือเอานักเตะมาฝึกก่อนครับฝึกสักบวก5อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาตีบวกเพิ่มนะครับอัพ OVR นักเตะนะครับนะให้เรามาฝึกก่อนนะครับแนะนำให้เป็นฝึกก่อนก็แล้วกันนะครับ จริงๆผมจะมี เอามายกตัวอย่างนะแต่ว่ามันไม่มีตัวที่มันจะเอามาตีบวกนะก็เลยไม่ได้เอามายกตัวอย่างให้กับพี่ๆน้องได้ดูนะครับ อีกอันนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะขายนักเตะนะครับนะ นักเตะที่มีอยู่ในทีมนะครับที่เราฝึกที่เราตีบวกอย่างชาบี้นะครับชาบี้ของเราเม็ดเขียวนะครับแต่อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนตัวนะครับนะ ขายตัวOVR 89 ไปแล้วก็เลยซื้อตัว 90 มานะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกบวก5อย่างเงี้ย เราฝึกบวก5แล้วเราจะขายนะครับคือมันไม่สามารถโอนได้นะครับไม่มีการถ่ายโอนครับภาคนี้นะภาคนี้ไม่มีที่โอนเวลนะครับนะ มันก็เป็นอะไรที่ ถ้าเกิดว่าคนที่เปลี่ยนนักเตะบ่อยมันก็ต้องฝึกบ่อยนะครับนะ ใช้ตัวอะไรในการฝึกนะครับเหมือนเดิมนะครับนะ มันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาแล้วก็ยุ่งยากนะครับนะ มันหลายขั้นตอนนะครับ อ่ะ EP นี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้มาได้เลยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากสนับสนุนเกมก็ กดลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับก็ฝากร้านกันด้วยนะครับนะ Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมนะครับนะ สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆครับ